ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุตโตสาริพุทโธ จะทากิเนโกนทันโยปิติภาคสมิงโมคคาลาโนจวามเกทากิเนสวันเน ไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสสเกเกสโตปิติภาคาสมิง
สุริโย
วะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงขาวกุมารกาสโพเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒน เนจังปฏิทาสิคุณากโร โนอังคุลิมาโลจะอุบาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมเสสาสีติมหาเท ราวิจิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเท ราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเต นะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเม ทสุทธคังทชาคังปัจจโต อาสิวาเม อังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุท
ธกัง
อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการ
สัน
ทิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตา
ปาการ
ระลังกตาวาตปิตาติสัญชาตาภาหิรัต
สัน
ตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนาจชินเตชะสาวสโตเมสกิ
เจ
นัสทธาสัมพุทธบัญจเรชินบัญจรมัต
ชา
พิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุ
มัง
สัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมัน
โต
สุขุตโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโว
ธรรมา
นุภาเวนะชิตันต
สังโฆ
สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุ
ภา
วปาริโตชรามิชิน